มาต่อกับเครื่องนี้นะครับสำหรับอินเวอร์เตอร์ฝาขาวของคุณเทวิน สัตหีบ จังหวัดชลบุรีนะครับ ส่งมานานเลยทีเดียว นี่ครับ เขียนอาการมาให้ครับ ใช้งานไปแล้วก็ดับ ตรวจเช็คตั้งแต่ส่งมาครับ ก็เจอ มี ภาค Boost Buck Converter นะครับ เป็นภาค Switching ครับ ไอ ซี ด้านบนครับ จะเห็นมีรอยไหม้ครับ อะไรพวกนี้มีครับ หม้อแปลงก็ไหม้ครับ ก็หาหม้อแปลงมาใส่เรียบร้อยครับ ตัว R ตัว C Zener Diode นะครับ MOSFET ครับ ที่มันช้านะครับ ก็เพราะว่า อะไรมาแล้วนะครับ แล้วเรา ไม่ได้ไปต่อนะครับ ก็เลย เป็นงานตกค้างไปนะครับ ตัวที่หาไม่ได้ก็คือ ไอ ซี ของบอร์ด ซี พี ยู ครับ ที่จริงจะเปลี่ยนทั้งบอร์ดเลยก็ได้นะครับ แต่ตอนนั้นนะครับมันค่อนข้างจะหายาก ตอนนี้มีเยอะแล้วนะครับ หาง่ายด้วยครับ บอร์ด ถ้ามันซ่อมไม่ได้จริงๆก็เปลี่ยนใหม่ทั้งบอร์ดครับ แล้วก็อะไรชิ้นเล็กชิ้นน้อยพวกนี้ครับ เมื่อก่อนมันจะหายากนะครับ ตอนนี้ค่อนข้างจะง่าย แล้วก็เป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่ด้วยนะครับ รุ่นใหม่ก็จะมีหม้อแปลงนะครับ ไอ จี บี ที อยู่สองตัวครับ ถ้ารุ่นเก่าก็จะใช้อยู่ตัวเดียว อะไรก็มีแล้วเยอะแยะมากมายครับตอนนี้ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เก็บไว้นานครับ กลับเอามาซ่อม ดีเฉยเลยครับ ตอนนี้ก็มีการชาร์จครับ เปิดทิ้งไว้ทั้งคืนนะครับ เปิดไว้ แล้วก็เช้ามานะครับ มีไฟจากแผงมันก็ชาร์จแบบนี้นะครับ ก็คือเปิดแบตเตอรี่รอไว้นะครับ ถ้ามีไฟจากแผงมาเครื่องก็จะเปิดเอง แล้วก็มีการชาร์จตามที่เห็นนะครับ ตั้งชาร์จไว้ที่ สามสิบ ชาร์จเต็มๆเลยนะครับที่ สามสิบ แอมป์ ตั้งเต็มไว้ที่ ยี่สิบเจ็ด โวลต์ครับ เครื่องนี้เป็น สามพันห้าร้อย วัตต์ ระบบ ยี่สิบสี่ โวลต์ครับ ยังไม่ได้เปิดเครื่องนะครับ แบตก็ใกล้จะเต็มแล้วครับ มีที่ ยี่สิบหกจุดสอง เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดให้ดูครับ เปิดเครื่องนะครับ เครื่องนี้ซ่อมในภาค ดี ซี to ดี ซี ด้วยนะครับ เนื่องจากตัว R ตัวสำคัญนะครับ มันยืด ก็ทำให้มันเพี้ยนนะครับ ทำให้มันเพี้ยน ไอ จี บี ที ก็เป็นเบอร์เดิมทั้งหมดครับ ส่วนภาค ดี ซี to ดี ซี ก็ได้ทำการ modify ครับ ตอนนี้โหลดอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์มาช่วยนะครับ ถ้าลักษณะลักษณะแบบนี้ ก็จะมีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ มาเข้า boost buck converter แล้วจ่ายไฟออกมาที่ สอง เส้นเห็นไหมครับสายสีดำแดง มันจะมาขนานกับตัว C High Volt ตัวนี้นะครับ ก็คือไฟจากแผง มันผลิตออกมาเป็น ดี ซี High Volt ครับ มาขนานกับตัว C High Volt ของภาค ดี ซี to เอ ซี เลย แล้วก็จ่ายให้ยังโหลดเลยนะครับ ออกมาด้าน เอ ซี out เลยครับ ถ้าเป็น Inverter Low Volt นะครับ มันจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ชาร์จลงแบตก่อน แต่อันนี้นะครับมันจะข้ามครับข้ามขั้นตอนนะครับ ก็คือไฟจากแผงไปจ่ายให้ภาค Inverter High Volt เลยนะครับ แปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ โวลต์ ไปจ่ายให้โหลดด้าน เอ ซี out ครับ แล้วก็เหลือเท่าไหร่นะครับ มันก็จะย้อนมาเข้าที่ เอ็ม วี พี ที นะครับ แปลงไฟออกมาลดเหลือเท่าแรงดันของแบตเตอรี่นะครับ เพื่อชาร์จลงแบต ถ้าแดดอ่อนนะครับ หรือว่าแดดไม่มีครับแบตเตอรี่ก็มาผ่าน ดี ซี to ดี ซี นะครับ แปลงไฟ อัพไฟขึ้นมานะครับ เป็น สามร้อย โวลต์ที่ตัว C นี้นะครับ สามร้อย จนถึง สี่ร้อย โวลต์ แล้วก็แปลงออกมาเป็น สองร้อยสามสิบ เอ ซี ครับ หลักการทำงานมันไม่มีอะไรมากเลยครับ แต่มันค่อนข้างจะฉลาดมากครับสำหรับอินเวอร์เตอร์พวกนี้ ทำงานตามค่าที่เราตั้งไว้เลยครับ เราตั้งค่าถูกต้องเครื่องมันจะทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำงานตามที่เราได้ตั้งค่าไว้ครับ เอาละโหลดยังค้างอยู่ที่ สองร้อย สองพัน ครับ สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ครับ เป็นคลิปที่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ กะจะทำคลิปเดียวให้จบ มันก็จะมีพูดผิดบ้างถูกบ้างนะครับ ผิดพลาดยังไงต้องขออภัย ตอนนี้พัดลมไม่ได้ระบายอะไรเลยนะครับ พัดลมหมุนก็จริงอะแต่ความร้อนมันไม่ได้ช่วยระบายนะครับ เข้าด้านนี้ก็ออกด้านนี้เลยนะครับ มันจะมีพลาสติกครอบไว้เพื่อบังคับทิศทางลมครับ เพื่อให้ลมผ่านตัวซิงค์ระบายความร้อนซิงค์ออก ซิงค์น่าจะร้อนมากครับตอนนี้โหลดค้างอยู่ที่ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์ กินกระแสแบตเตอรี่ เจ็ดสิบ แอมป์นะครับ ที่มันกิน เจ็ดสิบ แอมป์เพราะว่ามีไฟจากแผงนะครับมาร่วมนะครับ ถ้าไม่มีไฟจากแผงมาร่วมมันจะใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวครับ จะกินแบตเยอะมากเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ร้อยกว่าแอมป์แน่นอนนะครับ ผมจะลองปิดไฟจากแผงนะครับ ให้เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว ปิดนะครับ ปิดแล้ว นี่ทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับ อย่างที่บอกครับ เมื่อไม่มีไฟจากแผงมาช่วยครับ กินไฟจากแบตเตอรี่เต็มๆเลยครับ ที่ หนึ่งร้อยสิบสอง แอมป์ครับ โหลดอยู่ที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มไปนะครับ อีก ห้าร้อย เอาละครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย เป็น สองพันแปดร้อย พัดลมเร่งแล้วนะครับ เร่งยังไงก็ตามไม่ได้ช่วยอะไรครับ เอาละผมจะเพิ่มอีก ห้าร้อย ให้มันตัดเลยนะครับ เป็น สามพันสองร้อย กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด แอมป์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ถ้าเปิดอีก ห้าร้อย ผมว่าตัดแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ตัดก็พังแล้วครับ เพิ่มอีก ห้าร้อย ครับ เตือนแล้วนะครับ โหลดอยู่ที่ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ ไม่ทันนะครับ กะจะดูเปอร์เซ็นต์ครับ Overload Time Out ครับ ขึ้นโค้ด ศูนย์เจ็ด อ่ะ เดี๋ยวลองอีกรอบนะครับ ปิดโหลดก่อน เปิดเครื่องใหม่นะครับ ไม่ได้พังครับ นะ ถ้ารู้นิสัยตั้งค่าถูกต้องสายแบตเตอรี่เส้นใหญ่นะครับ จ่ายกระแสให้เครื่องพอ เครื่องไม่พังง่ายๆครับ บอกไว้เลย เดี๋ยวผมจะทดสอบโหลดให้เท่าเมื่อกี้เลยนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราดึงโหลดกี่เปอร์เซ็นต์ของตัวเครื่องนะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คืออยู่ที่ สามพันห้าร้อย ครับ ตามสเปคของเครื่อง นะ ถ้า ถ้าเราใช้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แปลว่าเราใช้เกินตัวมันนะครับ เพิ่มโหลดเข้าไป โหลดอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ผมจะเพิ่มอีกครับ สองพัน มีการกระชากนะครับ ดูนะครับ เราดึงโหลดเกินตัวมัน หนึ่งร้อยสี่สิบ เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ตัดอย่างไวนะครับ ใหม่นะครับ เครื่องไม่ได้พังนะครับ เปิด โอ้ บี เอ็ม เอส ตัดนะครับ เดี๋ยวขอเวลาแก้ไขแป๊บหนึ่ง บี เอ็ม เอส ของ Daily นะครับ คลิปไม่ได้ตัดต่อนะครับ ปิดก่อน เป็น Smart บี เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้ แบตเตอรี่ที่ใช้ในการทดสอบก็เป็น เอ็น เอ็ม ซี Samsung เอส ดี ไอ เก้าสิบสี่ แอมป์ครับ และลองเปิดใหม่นะครับ มาแล้วนะครับที่ ยี่สิบห้าจุดสาม ครับ เครื่องไม่ได้พังนะครับ บี เอ็ม เอส ตัดเปิด ถ่ายให้ดูกันยาวๆเลย ครับ มีแรงดันออกปกติ เสียงดังดีมาก เมื่อกี้เรากระชากเข้าไปนะครับ เนื่องจากว่าโหลด เป็นพัดลมความร้อนนะครับ มันมีการกระชากด้วยครับ เอาละ เดี๋ยวเปิดพัดลมความร้อนก่อนละกัน เปิดแค่พัดลมนะครับ กระชากไป สามพัน กว่าเมื่อกี้เห็นไหมครับ บี เอ็ม เอส ผมถึงตัด โหลดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ลดลงมาแล้ว พัดลมเร่งดังมาก แต่มันไม่ได้ช่วยอะไรครับ ไม่มีพลาสติกครอบ มันต้องมีพลาสติกแบบนี้ครอบไว้ มันต้องมีพลาสติกแบบนี้นะครับ ครอบไว้ ตกใจหมดเลย พัดลมมันดีด มันดีดพลาสติกไว้นะครับ อันนี้ไม่ใช่ของมันนะครับ ถ้าเป็นของมันผมจะเขียนตัวเลขไว้ครับ คลิปสดๆนะครับ ไม่ได้ตัดต่อ โหลดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย ครับ ผมจะเพิ่ม ให้โอเวอร์โหลดเลยนะครับ มาดูว่ากี่วัตต์ครับ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบ ครับ ขึ้นโค้ดศูนย์เจ็ด มันจะกระพริบอยู่ สิบ ครั้งนะครับ แล้วก็จะตัดไป อ่า test overload ให้ดูเรียบร้อยนะครับ สำหรับเครื่องนี้ผ่านครับแบบนี้ พร้อมที่จะจัดส่งคุณลูกค้านะครับ จังหวัดระยอง อ๋อ จังหวัดชลบุรีนะครับ แก้ไข สวัสดีครับ